จากคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่า สื่อต้องเป็นกลางจริงหรือไม่ สื่อไม่ควรเลือกข้างใช่หรือเปล่า กลางคืออะไร เสรีภาพสื่อคืออะไร สิ่งเหล่านี้ติดอยู่ในใจมานาน จนวันเสรีภาพสื่อโลกวนกลับมาอีกครั้ง จึงก่อให้เกิดสมาพันธ์สื่อไทยเพื่อประชาธิปไตย หรือ DemAll โดยมีคนจากสายสื่อ ศิลปวัฒนธรรม งานสร้างสรรค์ทุกแขนง ร่วมลงชื่อก่อตั้ง 203 คน พร้อมแถลงจุดยืน โดยยึดหลักการเชื่อมั่นในหลักสิทธิเสรีภาพ เสมอภาค และประชาธิปไตย ข้อเรียกร้องแรกคือปล่อยตัวผู้ต้องหาคดีชุมนุมทางการเมือง และหยุดข่มขู่คุกคามผู้เห็นต่างกับรัฐบาล สำหรับผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มที่น่าสนใจ นำโดยสุชาติสวัสดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติ ศรีดาวเรือง อรรถกิจแสวงสุข หรือที่รู้จักกันในนามปากกา ใบตองแห้ง นิตินันยอแสงรัตน์ ปราบดายุน สรายุทธตั้งประเสริฐ วรรณสิงห์ประเสริฐกุล อุทิศเหมมูล นักรบมูลมานัส ตะวันวัตุยา และกฤษเหลือละไมเป็นต้น โดยณัฐราวุธเมืองสุข โชติรสนาคสุด และเอื้อบุญจงสมชัย ตัวแทนผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม DemAll มีรายละเอียดแถลงการดังนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองสั่งสมข้ามทศวรรษ กระทั่งมาถึงวันที่รัฐและสถาบันหลักของประเทศ แสดงท่าทีชัดเจนว่า จงใจเลือกปฏิบัติคุกคามประชาชน ผู้เห็นต่างกับอำนาจรัฐ โดยบิดเบือนทุกหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย และหลักนิติรัฐ ภายใต้สถานการณ์ต่อเนื่องยาวนานดังกล่าว องค์กรวิชาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับบทบาทหน้าที่ในการส่งเสียง แสดงจุดยืน หลักการและความคิดเห็นกลับวางตัวเงียบเฉย ในนามของกลุ่มบุคคลผู้ทำงานด้านการเขียน ศิลปะวัฒนธรรม งานข่าว งานสร้างสรรค์ และงานสื่อสารมวลชนทุกแขนง เราจึงรวมตัวก่อตั้ง สมาพันธ์สื่อไทยเพื่อประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์เบื้องต้นดังนี้ 1. เพื่อใช้วิชาชีพร่วมผลักดันกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย สอดคล้องกับหลักอารยะสากล ให้คุณค่าหลักสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค ไม่มีใครได้รับข้อยกเว้นอยู่เหนือกฎหมาย 2. เพื่อยืนยันว่าอาชีพด้านการเขียน ศิลปะวัฒนธรรม งานข่าว งานสร้างสรรค์ และงานสื่อสารมวลชนทุกแขนง เป็นวิชาชีพจำเป็นต้องทำงานภายใต้บรรยากาศสังคมที่มีเสรีภาพ ทั้งนี้เพราะเสรีภาพเท่านั้นที่จะเปิดประตูให้เกิดผลงานความคิดสร้างสรรค์ ขณะเดียวกันก็เป็นช่องทางในการตรวจสอบซึ่งกันและกัน 3. เพื่อให้เกิดการผนึกกำลังกันอย่างกว้างขวางและแข็งแรงในวิชาชีพ สนับสนุนช่วยเหลือและปกป้องความปลอดภัยในการทำหน้าที่ของสื่อทุกแขนง จากการลิดรอน คุกคามของทั้งรัฐและทุน ทั้งด้านสิทธิเสรีภาพและสวัสดิภาพในการดำรงชีวิตที่ดี ทั้งนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันที่อำนาจรัฐเลือกใช้มาตรการเดินหน้าจับกุมคุมขังประชาชนในคดีการชุมนุมแสดงออกทางการเมืองโดยใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 อันเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่มีปัญหาในตัวมันเองเนื่องจากขัดแย้งกับหลักสิทธิพื้นฐานที่ทั่วโลกยอมรับเกือบทุกข้ออีกทั้งยังมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาซึ่งขัดกับหลักพื้นฐานสำคัญในการดำเนินคดีทางอาญาที่ว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดยังไม่ต้องกล่าวว่าบทลงทัณฑ์ขั้นริบอิสรภาพนี้เพียงเพราะจำเลยเอ่ยพูดต่อหน้าสาธารณะให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เราขอยืนยันว่ากฎหมายและหลักนิติรัฐเป็นเครื่องมือสำคัญในการหาข้อตกลงเพื่ออยู่ร่วมกันภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย หากกฎหมายและหลักนิติรัฐไม่ถูกบังคับใช้อย่างยุติธรรมเสมอหน้าแต่กลับสำแดงท่าทีคุกคามข่มเหงประชาชนนั้นยิ่งเท่ากับเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งปะทุรุนแรง ในนามสมาพันธ์สื่อไทยเพื่อประชาธิปไตยข้อเรียกร้องแรกของเราคือจงปล่อยตัวผู้ต้องหาคดีการชุมนุมทางการเมืองทั้งหมด และหยุดข่มขู่คุกคามประชาชนผู้เห็นต่างกับรัฐบาลไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด ด้วยความเชื่อมั่นในหลักสิทธิเสรีภาพเสมอภาคและประชาธิปไตย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ